มาที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องนี้ถือเป็นภัยใกล้ตัวค่ะสำหรับเรื่องการถูกขโมยรถนะคะ ซึ่งคนในวงการบันเทิงก็ได้ตกเป็นเหยื่อค่ะ เธอคนนั้นก็คือออมสุชาค่ะ
นางเอกร่างเล็กออมสุชาถึงกับช็อกจนน้ำตาตกเลยละค่ะ เมื่อรถที่ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และใช้มาเพียง 2 ปีกว่า หายไปจากคาแคร์ย่านถนนนางลิ้นจี่เมื่อวานนี้ หลังเจ้าตัวนำรถไปล้างราว 11 โมง และเพียงไม่ถึง 2 ชั่วโมงที่กลับมารับรถก็พบว่ารถถูกขโมยไปแล้วละค่ะ จึงรีบเข้าแจ้งความที่สน.ทุ่งมหาเมฆซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งตามตัวคนร้ายมาให้ได้ค่ะ ขณะที่ร้านคาแคร์ก็ยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่างเลยละค่ะ
ช็อกอะค่ะ <laughs> คือเราก็ไม่คิดว่า มันจะหายเพราะว่าเราเอารถมาล้างก็ปกติใช่ไหมคะที่เราต้องฝากกุญแจเราก็เคลียร์ของมีค่าในรถทุกอย่างไม่มีของมีค่าไว้ในรถแล้วไม่เห็นชัดเจนว่าเขาขับรถออกไปแต่ว่า เห็นเขาเหมือนเป็นผู้ต้องสงสัยมากกว่าว่าเขาก็เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แล้วก็คุยโทรศัพท์แล้วก็ทำทีมาจองคิวรถเพื่อที่จะล้างรถแล้วเขาก็ใช้เวลาอยู่ตรงบริเวณเนี้ยนานแล้วเขาก็อาศัยจังหวะ อันนี้คือสันนิษฐานนะคะแต่ว่าไม่มีภาพชัดเจนเหมือนว่าพนักงานก็เห็นว่าเขามาคุยโทรศัพท์แถวๆบริเวณที่เขาแขวนกุญแจไว้อะค่ะ แล้วก็อาจจะอาศัยจังหวะนั้นเอากุญแจแล้วก็ไปเอารถออมที่จอดอยู่ห่างออกไปประมาณ น่าจะ15 เมตรได้อะค่ะ เขาก็ยินดีรับผิดชอบทุกอย่างค่ะเพราะว่าเขาก็บอกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของทางร้านเขา
ขณะเดียวกันนะคะ สาวออมก็ขอใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ด้วยการวอนแฟนๆ และทุกคนผ่านอินสตาแกรมให้ช่วยเป็นหูเป็นตาเรื่องรถที่ถูกขโมยไปด้วยค่ะ ยังไงก็ขอให้ได้รถคืนเร็วๆนะคะ